ให้ลองมองย้อนไปในวันที่มีความสุขลองคิดทบทวนเรื่องราวที่เราเคยผ่านเก็บวันเวลา เก็บความทรงจำเก็บเรื่องราวเรานั้นเอาไว้ในใจ ดอกไม้ที่เราสองคนเคยร่วมกันปลูกถนนเส้นนั้นที่เราสองคนเคยผ่านของของขวัญดวงนั้นจุกตาตัวนั้นที่เธอฉันยังจำมันได้ไหม วันเวลาที่แสนมีความสุขวันที่เราซาบซึ้งและตรึงใจอ้อมกอดที่เธอเคยให้รอยจูบเป็นหวานรอยยิ้มของเธอยังจำมาจนถึงวันนี้ ปลอกหมอนที่น้ำลายที่ยืดใส่ช่อดอกไม้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้ทุกๆสิ่งและทุกๆอย่างมีไว้เพื่อคอยเตือนให้ฉันว่าฉันรักใครไม่ได้อีกวันนี้ฉันพร้อมที่หยุดหัวใจอ้อมกอดของฉันรอยจูบของฉันมันไม่ไหวเพื่อเธอเพียงคนเดียว แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นจนลงความรักที่เราสองคนเคยร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆฉันได้ทำมันพังเหลือเพียงความหลังในยามหัวใจ วันเวลาที่แสนมีความสุขฉันได้ทำมันล้นหายไปอ้อมกอดที่เธอเคยให้รอยจูบหวานรอยยิ้มของเธอฉันคงไม่มีวันได้เจออีกแล้วสุดท้ายวันนี้คงทำได้เพียงกอดหมอนมีเดิมที่เธอเคยหนุนกอดทุกๆสิ่งและทุกๆอย่างก่อนมาในเมื่อที่กอดเธอ เพิ่งรู้วันนี้เมื่อเธอไม่อยู่ว่าเตียงของฉันมันกว้างแค่ไหนอ้อมกอดของฉันอยากกอดเธออีกครั้งและจะพูดดังๆว่าฉันรักเธอ วันเวลาที่แสนมีความสุขฉันได้ทำมันล้นหายไป อ้อมกอดที่เธอเคยให้รอยจูบนั้นหวานฉันคงไม่มีวันที่เจออีกแล้วปลอบมองที่น้ำลายที่ยืดใส่ช่อดอกไม้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้ทุกๆสิ่งและทุกๆอย่างมีไว้เพื่อคอยเตือนให้ฉันว่าฉันรักใครไม่ได้อีกวันนี้ฉันพร้อมที่หยุดหัวใจอ้อมกอดของฉันรอยจูบของฉันมันมีไว้เพื่อเธอ สุดท้ายวันนี้คงทำได้เพียงกอดหมอนใบเดิมที่เธอเคยนุ่นกอดทุกๆสิ่งและทุกๆอย่างกอดมาในเมื่อที่กอดเธอ เพิ่งรู้วันนี้เมื่อเธอไม่อยู่ว่าเตียงของฉันมันกว้างแค่ไหน ฉันจะพูดดังๆว่าฉันรักเธอ คำขอร้องสุดท้ายความหวังสุดท้ายคือขอร้องให้เธอ กลับมาเหมือนเดิม
POP Issue วันนี้เราก็เปิดช่วงกันด้วยเพลงเพราะๆห้องนอนนะฮะซิงเกิลนี้เนี่ยโด่งดังมากๆ น่าจะคุ้นหูใครหลายๆคน ก็จะไม่คุ้นได้ยังไงครับ 77 ล้านวิวแล้วตอนนี้ใน YouTube ด้วยนะฮะกับ Fridaynight to Sunday ตอนนี้เราอยู่กับพวกเขาแล้ว พูดคุยกันเลยดีกว่าครับ ทักทายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆทั้ง3 คนครับผม
ต้อนรับนะฮะสู่รายการ APOP ครับผมนี่หลังจากโด่งดังใน
นะฮะ
YouTube มานานแล้ว ทีนี้มาให้แฟนๆชาว APOP เนี่ยได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามสักหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
เชิญแนะนำตัวเลยครับพี่บอส
นิดนึงครับ
ภูมินัทฤทธิ์สมิทชัยนะครับบอส
โอเคนะครับ
นี
บอสค่รับผมกีตาร์
บอสครับตำแหน่ง
เล่นกีตาร์ครับ
เล่นกีตาร์ครับ อ่ะต่อเลยครับ
ครับก็คิวนะครับคิวครับ นักร้องนะครับภูริวัฒน์ สุวรรณมณีครับ
คิวนักร้องนะครับ และคนสุดท้ายครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมพีทพัทรพลก่อประเสริฐครับมือกลองครับ
นะคุณพีทมือกลองนะฮะก็มีทั้งหมด3คนใช่ไหม
นี่กลอง
ใช่ครับ
อาราเบสเหรอ
มีทั้งหมดอยู่ 3คน
backup เหรอฮะ
อ๋อเป็น backup ใช่ครับ
เบส backup ครับ
backup
อ๋อเป็น backup นะฮะแต่ว่าแก๊งๆเราก็มี3คนตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
เรียกได้ว่าหลายคนก็ชื่นชอบในเนื้อเพลงในบทเพลงนะครับทำให้ยอดวิวของเพลงนี้เนี่ยขึ้นถึง77ล้านวิว
อืม ใช
และหลายคนก็ยังไม่รู้จักเลยว่าเจ้าของเพลงจริงๆแล้วเนี่ยใครวะ
่ ขนาดนั้น
เออนะฮะที่มาที่ไปของเพลงนี้ก่อนทำให้คนทั้งประเทศได้ชื่นชอบบทเพลงนี้เป็นอย่างไรคือยังไงฮะ
ห้องนอน
เกิดขึ้นกับจุดเล็กๆเรารวมตัวนะครับ
ใช่ใช่
รวมตัวกันแล้วก็เอามาแค่เล่นดนตรีกลางคืนครับ
อ่
แล้ว
แล้วเรียงคือในร้านอย่างนี้
า
ใช่แล้วก็จนกระทั่งมีจุดประเด็นก็นี่ครับ
พี่บอสฝีมือพี่บอส
ครับ
อ่า
เลย
แต่งขึ้นมาเป็นเรื่องราวความจริงทุกคำพูด เป็นเรื่อง
อ๋อ
ปลอกหมอนที่น้ำลายยืดใส่
จริง ใช่ใช่ครับ
คือมันโดน ในความเป็นจริงของหลายๆคนด้วยอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ครับ
มันก็ต้องมันต้องโอ้มัน
ไหมฮะ
based on true story อยู่แล้วให้พี่บอสเล่าดีกว่าฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
เออ เออเออฮะฮะเป็นไงครับ
อ๋อจริงๆก็คือ
ไม่ต้องร้อง
เออ ฮึบก่อนฮึบก่อนพี่
น้ำตาซึมแล้วนะเนี่ย
คือแฟนผมก็ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นตอนนี้เป็นแฟนกันไหมครับ
ที่มาตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วตอนนี้ได้
อ๋อไม่เป็นแฟนครับผม
อ๋อ
ผัวฝรั่งไปเรียบร้อย
โอเค
ชัดเลย
เออเลิศตรงนี้
ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่น
ฮะ
คือก็ทะเลาะกับแฟนอะไรเงี้ยครับ
ทะเลาะกัน
เออฮะ
ก็คือแยกทางกันไปสักพักหนึ่งช่วงประมาณเวลาเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับก็คือเราก็ใช้เวลาง้อจนคิดว่า
อ๋อ ครับ
ง้อไงมันก็ไม่ดีเว้ยไม่รู้จะทำไงแล้วก็เอาสิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยครับ
อืมอืม อืม
มาแต่งเพลงง้อดู
เออเออเออ
แต่งเพลงง้อเท่านั้นแหละ
ครับแล้วก็ที่
ครับผม
กลับมาเลย
ยังไม่กลับมาก่อนครับตอนแรกยังไม่กลับมาก่อน
ครับผม เออเออยังไม่ตอนแรกก็คือไม่มา
ถามว่าประสบความสำเร็จง้อไหมตอนแรกก็ไม่นะครับเพราะเขาก็ไม่ได้จะเลือกเพลง
ครับ เออ
เขาว่า
อ๋อ
เขาพูดว่าอย่าทำผิดดีกว่าทีหลังนะอย่าทำผิดดีกว่า
เออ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 
เอ๊ะแล้วไปทำอะไรผิด
เออ
ครับนะฮะ
อ่ะก็เป็นเรื่องของเขาแต่มันออกมาเป็นเพลงแล้วไงนะฮะจนเพลงนี้ออกมา
อ่ะ อ่า
ครับ
ห้องนอน
ก็คือแล้วตอนแรกเนี่ยทำให้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นไหมหรือว่าเราแค่แบบแต่งเพลงเสร็จแค่เกากีตาร์เบาๆแล้วก็ร้องแค่นั้นไหมหรืออย่างไรฮะ
ก็ตอนแรกกะจะร้องเองครับ
หรือปรึกษาเพื่อนไหมเออ
ก็พอไปมาว่าลงทุนหน่อยดีกว่า
เออ
บันทึกเสียงแล้วก็ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกัน
อ๋อ
ตั้งแต่ก่อนที่จะไปง้อเขานะฮะ
ใช่ครับใช่
แต่ใช้เวลาเดือนสองเดือนเนาะ
โอ้
ประมาณ
เดือนสองเดือนนะครับ
เออ
เร็วเร็วนะ
ก็คือแต่เราซ้อมทุกวัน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 โดยแบบว่าเราลองผิดลองถูกจริงๆแล้วกว่าจะเป็นเพลงที่บอสเอามาตอนแรกผมว่าเพลงอะไรวะ
อืมอืม
<laughs> ผมพูดกับพีทนะผม
เออ
แล้วก็บอกว่าเอ้ยอัดโลกๆไปเถอะ
ว่าเพลงอะไรวะแล้วก็เลยเอาช่วยบอสหน่อยเพราะเห็น
เออ
เออ
ช่วยกันเกลา
บอสใช่ครับบอสตั้งใจก็เลย อ่ะ บอสเอาก็ว่าอะไรแบบนี้ครับ
เออ
แล้วครั้งแรกที่ปล่อยนี่คือเราก็ปล่อยไปใน YouTube แล้วให้เขาให้ผู้หญิงไปฟังเอาคือเราอยากง้อนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับแท็กลิงก์ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแท็กลิงก์ไปให้เขาฟังอะไรอย่างนี้แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
อ๋อ มันถูกแชร์ต่อได้ยังไงเออ
เออถูกแชร์ต่อหรือว่าคนชอบที่จะฟังหรืออะไรยังไงฮะมันคือยังไงในช่วงนั้น
ก็คือผม กับคิวก็จะเป็นคล้ายๆว่าเด็กกิจกรรมของโรงเรียนครับ
ใช่
เออเออเออ
ใช่ครับ
ก็กลายเป็นว่าคนในโรงเรียนก็ค่อนข้างจะรู้จักเยอะ
แล้วยิ่งตอนนั้นผมเป็นประธานของในโรงเรียนของในอุดมศึกษานะครับ
อ่าฮะ
ครับแล้วก็คราวนี้ปุ๊บการประชาสัมพันธ์มันจะง่ายขึ้น
อ่า
อะไรแบบนี้ผมแค่เนาะพูดว่าพูดเด็กๆตามภาษาเด็กๆ
เออ
เออ
เอ้ยไปฟังเพลงพี่ยังฟังเพลงพี่ยังฟังเพลง
เออเออ อ๋อ เออ
เออ
เอ้ยฟังเพลงน้อยยังแบบนี้
เออ
เออ
ก็เฮ้ยยังไม่ฟังว่ะก็เลยไปฟังกันก็เกิดการแชร์กันเรื่อยๆ
อืม
แต่เราไม่ได้ทำอะไรค่อนข้างเหมือนไม่ได้ทำอะไรถึงระดับ
ใช่
ไม่ได้
เข้าไปวิทยุอะไร
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่นะครับ
อ๋อแต่ก็เป็นที่รู้จักอ่ะ
ก็คือไอ้แค่อยู่ใน YouTube นี่แหละใช่
ใช่
ใช่ครับ
ไหมฮะแล้วก็ น้องฟังพี่หน่อยแล้วกันอย่างนี้
ครับ
คุณพี่ฟังของคุณน้องหรือยังเลยก็ต่างคนต่างฟังต่างคนต่างฟัง
ใช่ครับ
เพราะมันอาจจะเกิดการโดนสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในใจหลายๆคนก็เป็นได้อะไรอย่างนี้ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ไหมฮะ
feedback เป็นยังไงบ้างฮะมีกระแสตอบรับติชมเงี้ยชมอะมีอยู่แล้วมีติบ้างไหมพี่
ช่วงแรกๆก่อน
มีครับมีแน่นอนครับเพราะว่า มันก็เดี๋ยวจะมีแบบว่าติมาบ้างว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้นะใช่แต่ในส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเฮ้ยมันตรงกับเรานะเฮ้ยแล้วมันเป็นเรื่องราวที่เป็นจริงๆของ
ปะปลาย
อืม
ใครหลายคนแบบนี้ครับ
ส่วนใหญ่พวก part ทางเนื้อหาจะไม่ค่อยโดนครับจะโดนพวกทาง
ครับ อ่าฮะ
part ดนตรีอะไร
ใช่
อ๋อ part
ดนตรี
ใช่
ดนตรีด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ อืม อ่ะแล้วพอเรามีการแบบคนแชร์ต่อเยอะๆอย่างเงี้ยมีคนรู้จักเรามากขึ้น
ครับ
ฮะ
ใช่ไหมฮะทั่วทั้งประเทศไทยเลย
ครับ ครับ
ทีนี้เป็นยังไงบ้างพี่ happy ไหมเวลาสมมติเราแบบเราเล่นดนตรีร้านนี้เสร็จเราไปเล่นอีกร้านหนึ่งแล้วเราได้ยินร้านข้างๆเงี้ย
ครับ
เล่นเพลงของเราอะไรเงี้ย
โอ้ย happy มาก
อ๋อนั่นเซอร์ไพรส์นะครับ
โอ้รู้สึก
เซอร์ไพรส์แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
เราก็เดินเก็บค่าลิขสิทธิ์เลยครับ
เดินเลยเดินเลย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นเรายังงงๆอยู่นะเราตอนแรกเราปล่อยไปปุ๊บเราไม่นึกว่าเขาจะร้องแต่มีวันหนึ่งที่ผมเดินอยู่ข้างถนน
ใช่
อ่าฮะ
กำลังจะไปเล่นอีกร้านหนึ่งไปคนเดียวนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงอะไรคุ้นๆแล้วก็เขาเอ้าเฮ้ยเขาร้องแล้วเลยโทรบอกพวกนี้
คุ้น เออ
เขาว่าเฮ้ยเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินอะไรอย่างนี้
ให้มาเก็บตังค์
ใช่
ไม่ใช่
ให้ร่วมกันแสดงยินดี
อ๋อเออเออเออ
ว่าเฮ้ยมีคนเอาเพลงไปร้องด้วยอะไร
ครับ
ครับ
อย่างนี้แล้วมันขึ้นมาเรื่อยๆยอดวิวมันขึ้นมาเรื่อยๆลงใน
ใช่
YouTube ที่เราดูกันทุกวันนี้เนี่ยคือ draft แรกเลยถูกไหม
อ่า
ครับดับแรกเป็นตัวจับมือ
ใช่ครับเป็น audio อย่างเดียว
อ๋อเป็น audio
ใช่
audio แล้วก็มีภาพนิ่ง
อย่างเดียวแล้วก็มาเป็นมิวสิกวิดีโอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มา
มิวสิกวิดีโอนี้ก็เป็นที่พูดถึงเหมือนกันนะ
ครับ
ถ่ายสวย location ที่ไหนพี่
ที่
บ้านเราเองครับ
บ้านเราเองเลยครับหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ทำหาดใหญ่หาดใหญ่
อ๋อหาดใหญ่เนาะ
หาดใหญ่นี่ไง
นี่
นะฮะเนื้อหาก็
โอ้ใส่เอี้ยมหล่อด้วย
สวยดีนะเป็นการมีวาง
ครับ
เตียงวางเฟอร์นิเจอร์ไว้กลางทุ่ง
ครับนั่นนี่ก็คือยกกันไปเองเลยนะครับทีม
ทำเอง
ใช่ครับนั่นคือวันนั้นหลังจากวันนั้นก็คือหน้าไหม้หน้าลอกไปเลย จริงครับ
ไม่กลับ
คือเรียกว่าทุกๆกระบวนการเนี่ยก็คือทำเองทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะฮะช่วยกันทำ
อันนี้คือนานยังพี่นานยัง
นานนะ
โหเมื่อ2 ปีก่อนไหม
โอ้ 3ปี
ใช่ครับ
เกือบ
ได้แล้วมั้ง
แต่ว่าคือ
3 ปีแล้วครับปีนี้
อืม
เริ่มปล่อยจริงๆเมื่อต้นปีที่แล้ว
คือครบจะ
อ๋
อ๋อ
วันปีใหม่
อ
โหนานเหมือนกันนะ
ปีที่แล้ว
แต่จริงๆที่เราตั้งใจทำก็คือเมื่อ
2-3 ปีแล้ว
2 ปีแต่กว่าจะได้ปล่อยกว่าจะรวบรวม
อืม
เสร็จ
เสร็จอะไร
เอาพี่บอสอันนี้น้องเขายอมมาถ่าย MV ให้ครับ
ครับครับรู้จักกันครับรู้จักกัน
ครับรู้จักกันครับ
อ๋อ
อืม
น้องก็ไม่คิดว่ามันจะได้
ครับ อันนี้ไม่ใช่แฟนเก่าพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่คิดว่าจะได้ถึงขนาดนี้นะครับแล้วมาจนถึงวันนี้เนี่ยเรียกว่าการดูของผู้คนทั้งประเทศทั้ง77ล้านวิวเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าของเพลงเป็นคนทำเนื้อร้องทำนองกันพวกเราทั้งหมด3คนเรารู้สึกอย่างไรบ้างจนมาถึงวันนี้
ครับ อืม
เอาผมให้เป็นคนแต่งพูดดีกว่าเพราะว่าเขาก็ต้องเป็นความรู้สึกเขานะครับ
อืมใช่ใช่
รู้สึกเป็นไงบ้างพี่บอส
เอาจริง เอาจริงก็ดีใจมากนะครับขอบคุณมากทุกคนที่ฟังช่วยเอาไปเล่นเอาไปแชร์แล้วก็
อืม
บางขอบคุณที่ไปโดนในหัวใจของใครหลายๆคนนะครับแล้วก็ เอาพูดถึง นักดนตรีแต่ละคนทุกคนย่อมอยากมีผลงานของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมครับก็
อืม
ใช่
พอเราได้มีแล้วประสบความสำเร็จในระดับนี้ก็ถือว่าโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
อืม
แล้วซิงเกิลต่อๆไปล่ะพี่
และในแต่
มีเรียกตอนนี้
ซิงเกิลที่ 2 เป็นเพลงของคนขี้เหงา
มีไหมอย่างไร อืม
ครับ
ก็คือตามชื่อเลยครับคนขี้เหงาแล้วก็คือบอสแต่งเช่นเดิม
ครับ
โดยมีเพื่อนบอส
อืม
ใช่ครับ
ที่เรียนด้วยกันเป็นแต่งท่อนแรปแบบนี้ครับ
อืม มีท่อนแรปด้วย
ใช่
โอ
แต่งท่อนแรปมาแล้วก็มาเป็นเพลงก็มีกระแสโอเคนะตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาบอกผมเล่นกลางคืนแล้วเริ่มมีคนขอละ
้ อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
อะไรจะดาวน์โหลดอะไรหาฟังได้ที่ไหนยังไงบ้างอะครับ
นะฮะ อืม
ที่ดอกจัน1238183ครับ
ดอกจัน 1238183
อืม อืมนะฮะ
นะฮะแล้วก็เลือกเพลงได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
ครับ
มีทั้งห้องนอนแล้วก็คน
ห้องนอนกับคนขี้เหงา
คนขี้เหงา
ที่เหงา
คนขี้เหงานะฮะห้องนอนของคนขี้เหงา
ใช่ครับ
คือตอนแรกห้องนอนอย่างเงี้ยแต่มาง้อเขาไง
เฮ้ยต่อกันได้เลยนะ
ฮะ
พอเขาไม่กลับมาทีนี้
ประติดประต่อกัน
เหงาไง
เหงาเลย
ใช่
เออให้ไงห้องนอนของคนขี้เหงานะฮะ
มีปัญหาเลย ครับผม
ไปหาจะไปหาเพลงนี้ไม่มีนะเพราะว่าพูดรวมกันเฉยๆห้องนอนก็หนึ่งเพลงแล้วก็คนขี้เหงาอีกหนึ่งเพลงนะฮะเรียกว่า
อ่า
เพลงคนขี้เหงาเองก็ตามกำลังตามมานะฮะยอดกำลังขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะก็คืนก็เล่นแล้ว
ครึ่งล้านแล้วเนาะ
เฮ้ย
ถึงนานแล้วเร็วมาก
มาไม่กี่แสน
เหรอ
3-4 แสนนะมั้งตอนนี้ครับ
นี่ไง
โห
เจ๋งไหมล่ะ
นะฮะเรียกว่าโดนใจหลายๆคนนะครับและสามารถติดตามนะฮะพวกเขาทั้ง3คนนะฮะที่จะ
ครับ
นำบทเพลงเรื่องราวของเพลงเนี่ยโดนใจหลายๆคนได้ติดตามได้ที่ไหนอย่างไรกันบ้างฮะ
ทาง IG ครับเป็นชื่อย่อของวงครับ FDNTOSD ครับแล้วก็ /band แล้วก็ทางแฟนเพจชื่อเต็มเลยครับ เป็น
Friday Night to
Friday night to Sunday
ใช่ครับ
Sunday นี่ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับไปกดติดตาม
นะฮะ ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้กำลังใจพวกเขาได้ครับ
นะผมเชื่อว่าในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะเขาอาจจะเรียกว่าเชยนะฮะ
ใครยังร้องไม่ได้เนี่ยถือว่าเชยนะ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 
ฮะ
ปอกน้องที่น้ำลายเธอยืดใส่อ่ะ
นี่ไงนะเพราะฉะนั้นฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าทั้ง3คนนี้ก็ยังคงจะต้องนำเรื่องราวดีๆของบทเพลงนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วก็เป็นบทเพลงที่
ครับ
เข้าถึงหลายๆคนได้ง่ายเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายด้วยนะฮะพวกเขาได้รับกำลังใจจากพวกคุณนะฮะแล้วก็จะได้พัฒนาผลงานเพลงกันต่อไปวางอนาคตอย่างไรนะฮะคำถามสุดท้ายพวกเราทั้ง3คน
ครับ
ตอนนี้ถ้าพูดถึง plan ตัวเองเนาะก็ตอนนี้เรามีซิงเกิลที่ 3 ที่กำลังซุ่มทำ
อืม
ใช่ครับ
กันอยู่
ครับ
อืม
ก็เนื้อหาจะลักษณะคล้ายๆกับห้องนอนครับ
อื
ครับแ
ม
อืม
ต่เชิงแบบว่า
หนักหน่วงกว่าหนักหน่วงกว่า
โดนเทคเนินเนาะ หนักหน่วงกว่า
โอ
dark
กว่า
หนัก
ครับไป้
จะออกแบบ
dark หน่อย dark
ใช่
แต่หลายๆคนก็ยังรอเพลงเร็วอยู่นะพี่
นะฮะ อืม
ครับ
จะมีไหมคิด
มี
มี
ว่า
ครับมี
ครับมีน่าจะหลังก็คือซิงเกิลที่
เพลงเร็ว
3 ปล่อยได้ไม่นานก็น่าจะตัดเข้าเพลงเร็วเลย
นี่
นี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้นติดตามแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านด้วยนะขอบคุณด้วยนะครับ
ยอด ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
Friday Night to Sunday
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ นั่นแหละครับ ผลงานเพราะๆนะที่หลายๆคนอาจจะมีโอกาสได้เคยฟังมาก่อนกับห้องนอน
ครับ
Fridaynight to Sunday ครับ
ต้องบอกว่าดังจริงๆนะฮะหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าของบทเพลงนี้นะฮะแต่ว่าใน
ใช่ ครับ ครับ
YouTube เองเนี่ยก็คือขึ้นไปหลายสิบล้านวิวอย่างแบบไม่น่าเชื่อเจ้าตัวเองก็เป็นเหมือนนักเรียนธรรมดาเป็นนักดนตรีปกติอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ จากหาดใหญ่ด้วยนะฮะคนมีความฝันครับผมเราติดตามผลงานซิงเกิลที่
ครับ
3 ของพวกเขาได้นะถ้าเกิดมีโอกาสอาจจะได้เจอกันอีกในช่วง
ฮะ
Pop Issue นะครับ
ใช่แล้วนะครับเอาล่ะวันนี้นะครับเวลาของรายการก็หมดลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับครบถ้วนทุกๆเรื่องราวในวงการบันเทิงที่นำมาฝากกันนะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการครับ
เสื้อผ้าพิธีกรวันนี้ขอบคุณ CK Jeans ด้วยครับ
กลับมาจะเจอกันได้ใหม่นะทุกๆเที่ยงวันเที่ยงครึ่งนะฮะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะทาง
เที่ยงครึ่ง
AMARINTV HD ช่องหมายเลข34แห่งนี้แหละนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมก็ปีณัฐกรน้องวีระวีโรจน์รวมถึงทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนจะเจอกันใหม่ในเที่ยงครึ่งวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี้ปลอกหมอนที่น้ำลายที่ยืดใส่ช่อดอกไม้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้ทุกๆสิ่งและทุกๆอย่างมีไว้เพื่อคอยเตือนให้ฉันว่าฉันรักใครไม่ได้อีกวันนี้ฉันพร้อมที่หยุดหัวใจอ้อมกอดของฉันรอยจูบของฉันมันไม่ไหวเพื่อเธอเพียงคนเดียว